กินได้ กินไม่ได้ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการกินได้ก็กินแขกรับเชิญวันนี้คุณผู้ชมครับเธอสวยเหลือเกินเธอเป็นตลกสวยดาวค้างฟ้านะคุณผู้ชมกำลังเป็นที่ฮอตฮิตในยุคปัจจุบันมากทีเดียวคุณอรชรเชิญยิ้ม
สวัสดีท่านผู้ชมเจ้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ปริก
อ๋อฉันไม่ใช่แม่ปริกนะคะแล้วหล่อนเป็นใครยะ
กาลเกตแม่หญิงแห่งอโยธยา
เธอเหมาะมากเลยหน้าเธอเหมือนต้องมนมา10 ชาติเลยจริงๆสวยเหลือเกิน <laughs> อุ้ยฮิตมากอินเทรนด์มากเลย
ถาม ก่อน ชมจากใจหรือเปล่าคะ
ก็รู้อยู่แล้วฟังก็น่าจะรู้ว่าออกจากใจไหมนะคะ
ค่ะแต่สีหน้าบ่งบอกว่าอิดนะคะอิดมากเลยอะค่ะ
ไม่ใช่แค่อิดค่ะริษยาค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
แหมอีผิน อีผินเบาด้วย
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แม่กาลเกตนะคะจะหลุดจากกระจกในสมัยเดิมอุ้ยไม่ใช่กระจกวันนี้นะคะแม่กาลเกตจะเดินออกมาจากอดีตค่ะแล้วมาทำเมนูให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์รับประทานนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่ากินได้หรือเปล่านะคะกับเมนูที่มีชื่อว่าน้ำปลาหวานอรชร
กติกาของเราก็คือ ดารารับเชิญต้องทำอาหารภายใน 10 นาที โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่รายการเตรียมไว้ เรามาดูกันครับว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินได้หรือเททิ้ง
10 นาทีถัดจากนี้ไปเรามาดูกันว่าน้ำปลาหวานของอรชรจะกินได้หรือเททิ้ง พร้อมยังคะ
กล้าพูดได้เต็มปากก็แม่หญิงอโยธยาคนนี้พูดได้เลยว่าการเป็นผีบ้านผีเรือน การบ้านการเรือน
อย่าลำบากเลยเอาพัดมาฉันช่วยหล่อนถือก่อนก็ได้
อาจารย์จะถือเหรอครับ
ไม่หล่อนจะได้นั่งทำกับข้าวได้ไงล่ะยะ
ฝากด้วยครับอาจารย์ โอเคนะครับ
ให้มันรู้ไป ทำสิยันหล่อน
ถ้าพูดถึงขนาดนี้อย่าใช้คำว่าครับกับผมดีกว่าครับ
ช่าง
สายตรงสายตา
กล้าที่จะครับอะไร
กะปิ
ล้อมันลิงไปได้ไม่เอานะ
กลัวกะปิ
เอา
อุ้ย ใส่เลยนะเจ้าค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ขอถามหน่อยค่ะ
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ
อ้าวแล้วเอามาเพื่อโอ้ย ก็
อธิบายด้วยสิยาหล่อน
อะไรนะคะ
อธิบายด้วยสิยาหล่อน
ถ้าอธิบายได้จะถามเพื่ออะไรล่ะคะอันนั้นคืออะไร <laughs> สุดยอดค่ะการเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะมันก็ต้องทำให้ได้เสน่ห์ปลายจวักกุลสตรีไทยแห่งอโยธยา
ผัวรักผัวหลง
ถูกต้องหลงไปที่อื่น ขอเวลาแป๊บนะคะใส่น้ำ
เอาค่ะค่ะเชิญค่ะ
อันนี้ชื่อน้ำไหมคะ
น้ำค่ะ
น้ำมนต์หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่น้ำมนต์ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ใช่น้ำมนต์เลยค่ะ
เติมน้ำว้ายตายแล้วท่วม <laughs> น้ำท่วมปี54อาจารย์อยู่เฉยๆนะคะ อยู่เฉยๆนะคะ กะปิ กะปิอุ้ยใส่ไปเลยกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ช่างมัน
โอ้โห
<laughs> สุดยอด เมนูนี้
น้ำปลาหวานใส่กระเทียมเหรอ
<laughs> อันนี้กระเทียมเหรอคะไม่เป็นไรค่ะกระเทยชอบกระเทียม <laughs>
ตอนนี้ใจฉันเย็นมากเลยอะค่ะเย็นไปทั้งตัวแล้วล่ะค่ะ
เหรอคะ
อีก5 นาทีค่ะ
สักครู่ค่ะ
แต่สีมันมาแล้วนะพอ
สีก็ปลีมาแล้วค่ะ
สีกะปิมาโอ้โหเหม็นมากเลยกะปิ
รู้ว่าเหม็น
หมดก้อนเลยอะ
รู้ว่าเหม็นแล้วขนใส่มาเยอะแยะทำไม เอามาวางเพื่ออะไร
ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจอะค่ะ โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหนะ
แต่เวลาอยู่ที่บ้านของเกดเองนะเกดไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ
เหรอคะ
คือแบบใส่กะปิใส่น้ำตาลนะมันไม่ต้องมาเคี่ยวอย่างนี้ด้วยค่ะเสียเวลา
อ๋อกินเลยเหรอ
กินเลยค่ะจิ้มกะปิเลยค่ะเสน่ห์ไปจวักทำให้ผัวรักผัวหลงผัวกินแล้วก็ต้องติดใจเอา ทำไมอะคะ
อยากเป็นมั่งอ่ะ
<laughs>
ดูสิเขาจัดให้สัผู้ลากมากดีเห็นหรือปะ
ดูสิ
เห็นไหม
จัดสวยเกินหน้าอีก <laughs>
<laughs> อ่ะเดือดหรือยังต้องเดือดนะ
โอ้ย ละอุแล้วค่ะเดือดแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ
โอ้ย
อะไรอะคะ
แม่สีเรือนอะไรเคลอะไปหมดอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะตากเถอะตากเถอะฉันจะเป็นลม
สุดยอดค่ะ โอเคนะคะ
ค่ะ เคอะค่ะมากเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันช่วงหน้าละกันนะคุณผู้ชมว่ามันจะกินได้หรือเททิ้ง
เคอะ ค่ะ เคอะค่ะมันน่าจะเหรอคะ หนูไม่ได้ว่าอาจารย์นะคะ
เอาล่ะถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์รสชาติกันแล้วนะคุณผู้ชม ว่าน้ำปลาหวานอรชรนั้นมันจะกินได้หรือเททิ้งแต่
กินได้สิคะไม่จันว่าไม่จันว่าเจ้าเอ๋ยลองทานดูแล้วไม่จันว่าจะติดใจ
ฉันเนี่ยตั้งแต่เริ่มรายการมาเนี่ยฉันมีสัก10ชื่อได้ละมั้ง
แหม
ฉันจำไม่ได้
นางจวงนางจวงนางจิตจะอะไรนักหนานางแย้มเอ้ย
อ่ะ ละครจบไปนานมากแล้วเธอน่าจะกลับมาสู่ยุคปัจจุบันแล้วนะ
เหรอคะ
ค่ะ
ขอโทษค่ะ
นี่ ฉันเคยกินน้ำปลาหวานมาหลายยุคหลายสมัยนะแต่ฉันไม่เคยเจออีเวอร์ชันที่กระหน่ำกะปิขนาดนี้ บ้านฉันทำฉันไม่ใส่กะปิด้วยนะแล้วก็เอ๊ะฉันเห็นตัวใส่อีป่นๆนะมันกุ้งแห้งป่นนะตัวใช้กุ้งแห้งป่นด้วยกุ้งแห้งตัวด้วยเหรอ
กินก็กินไปเถอะค่ะอาจารย์ขาอร่อยไม่อร่อยลองชิมดูแล้วจะติดใจแล้วจะร้องคำว่าโอ้ น่ากินเนาะ
โอ้โห กะปิกะปิทั้งนั้นเลยอ่ะ
อะไรคะ กินไปเถอะ จะดมทำไมกินเลย
กลิ่นนะมันไม่ใช่เลยนะน้ำปลาหวานน่ะ
กินไปเถอะค่ะ
เอาเธอกินสิเธอกินด้วย
แต่ถ้า กินคำแรกเหมือนเป็นยาถ่ายแต่กินเยอะๆไป
กินสิ
เหมือนยาระบายอะค่ะ เอาละ หน้าไม่บ่งบอกหน้าเดียวกันหมด อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้
พี่อรชรลองชิมสิ
อ๋ออิ่มข้าวเช้าแล้วค่ะ
พี่อรชรมาอร่อยจริงนะ
อร่อยค่ะ
อร่อยจริงจะไม่ได้พูดเล่นนะ
ใครแกะสลักเนี่ย อร่อยนะ อ้ำ อ้ำ
พูดความจริงมา
เดี๋ยวออกจากรายการ
ถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวมันไม่เบิ้ลหรอก
ใช่เจ้าค่ะ พอจบรายการแล้วหนูก็ต้องรีบไปหาหมอค่ะพร้อมไปล้างไตค่ะ
เค็มจริงเหรอ
ไม่เค็มอ่ะใครบอกเค็มหรอก
ใช่ไหม รสชาติอร่อยใช่ไหม
อร่อย อร่อย
ทำให้มันจริงๆหน่อยมันอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เห็นไหมคะบะม่วงน้ำปลาหวานอรชรกินได้เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เป็นคนแรกเลยที่บอกว่ากินได้
อุ๊ย ไม่น่า เอาอรชรมันก็โอ้ เนี่ยก็ทำซะจนทุเรศ
โอ้โหอาจารย์คนเราอันนี้พูดกันเลยตรงนี้ว่า ตุ๊ดไม่ช่วยตุ๊ดแล้วใครจะช่วยตุ๊ด หนูไม่ได้ว่าอาจารย์ค่ะหนูพูดถึงตัวหนูเอง
น้ำปลาหวานกินได้แต่ต้องตายค่ะ
อย่าให้ถึงตายสิคะ
ช่วงหน้าดูว่ายิ่งศักดิ์จะทำอะไรให้แม่นี่กิน เอานี่ไปบอย
โอ้พอเถอะเจ้าค่ะ
วันนี้นะอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำของอร่อยๆให้น้องอรชรรับประทานนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะทำข้าวเหนียวมูนอัญชันกับกล้วยหอมทอด
ข้าวเหนียวมูนอัญชัน
เ
จะอร่อยหรือ
ธอไม่ได้อยู่ในยุคเดียวกับฉันเธอไม่เข้าใจหรอก
จ้ะเข้าใจค่ะ
เดี๋ยวฉันจะทำข้าวเหนียวมูนเวอร์ชันใหม่ให้เธอ
เวอร์ชันใหม่
เธอดูนะนี่
ค่ะ
นึ่งร้อนๆจับสิร้อนไหม
อ้ายมือพอง ร้อนแล้วค่ะ
เยอะไป เห็นไหมคะ
ร้อนแล้วค่ะมันร้อนจริงๆ
เห็นไหมนี่ไอออกมาเลยเห็นนะป้านี่ อันนี้เป็นข้าวเหนียวขาวตราข้าวทองนึ่งร้อนๆ
ร้อน ค่ะ
เสร็จแล้วฉันก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเห็นไหมคะ
อุ้ย อุ้ย
นี่สูตรของฉันทำง่ายแบบนี้เลย
เหรอคะ
เกลือป่นใส่ลงไป
โอ้ย
ใส่น้ำที่ คั้นจากดอกอัญชัน เห็นไหมง่ายป่ะและที่ขาดไม่ได้ฉันก็ใส่นี่ค่ะกะทิอัมพวากะทิแท้
ง่ายมากค่ะ
100% คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือก เห็นไหมจะดูนะ
เออ
ใส่แค่กะว่าพอท่วมท่วม
พอท่วมใช่ไหมคะ
พอท่วมท่วม ท่วม
พอท่วมแล้วก็พอระบายได้อะ
แค่นี้ ไม่ใช่ค่ะอันนั้นน้ำท่วมแล้วล่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
อันนี้แค่พอท่วมท่วมคือใส่ลงไปเสร็จแล้วนี่เห็นไหม
ค่ะแล้วก็คน
คนให้เข้ากัน
ให้คนให้เข้ากัน
เห็นไหมเธอดูสิ
เข้าใจค่ะ
เธอดมสิดม
<laughs> หอมหอมค่ะ
หอมไหม
<laughs>
โอเคปะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมเธอดูสิฉันก็ได้ข้าวเหนียวมูนละประเดี๋ยวทิ้งเอาไว้มันก็จะแบบซึมกะทิซึมน้ำตาลเข้าไปแล้วมันก็จะมันอร่อยจ้ะ
อืม มันไหมคะ
มันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะต่อไปเราทอดกล้วยกันนะ
<laughs> ค่ะ ทอดกล้วย อยากทานกล้วยอะค่ะแบบไม่ต้องทอดได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวให้ทั้งหวีเลยค่ะ
อ๋อ
เอาล่ะคุณผู้ชมต่อไปเราจะทอดกล้วยหอมกันในตำรับของคนสมัยใหม่
เหรอคะ พุทธศักราชอะไรคะ
ฉันพูดกับคุณผู้ชมฉันไม่ได้พูดกับหล่อน
แล้วหันมามองหนูเพื่อ
ก็คิดดูว่ามองแล้วมาทำอะไรดูเกะกะชอบกล
โอ๊ยกำลังร้อนนะคะ
อ๋อ
พร้อมสาดค่ะ
เธอจะเอาน้ำมันสาดฉันเลยเหรอ
ใครพูดคะหนูไม่ได้พูดค่ะพร้อมสาดค่ะหนูไม่ได้พูด
ค่ะ ถ้าจะสาดก็ต้องสาดเสร็จแล้วกรอบทันทีนะคะต้องเป็นมรกตค่ะน้ำมันปาล์มรับรองจะติดใจนะคะใส่เตรียมเอาไว้แบบนี้ค่ะแล้วเราก็จัดการอุ่นซะนี่
ซะ
ใส่ไว้ในระหว่างที่เรารอให้น้ำมันร้อนได้ที่เราก็ผสมแป้งก็ต้องบอกเลยเดี๋ยวนี้เขามีเสร็จเรียบร้อยเลย Banana Fletcher Flour
โอ้
แป้งสำเร็จรูปสำหรับทำกล้วยหอมทอด้
โอ
นะคะ
สำหรับทำกล้วยหอมทอดอย่างเดียวใช่
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะเลยก็1ถุงใส่ลงไปแบบนี้
โอ้ หนึ่งถุงเลยเหรอคะ
1ถุงเลยทอดนิดเดียวก็ใส่ถุงหนึ่งไปเลยให้เห็นว่าใช้เยอะ
ใช้เยอะ
นะคะ
ทุ่มทุนค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำค่ะ
ใส่น้ำเยอะไหมคะ
ก็1ถุงก็น้ำก็700 กรัมนะคะ
700 กรัม
โอ้แต่ใช้ได้แล้วเห็นไหมมันง่ายมากแล้วเราก็พักแป้งไว้
โอ้โห ผัดเองไว้
คราวนี้เราก็จะมาถึงกล้วยหอมนะคะขอมีดหน่อยได้ไหมคะอันเล็กสุด
เล็กสุด
เวลาส่งของเนี่ยห้ามเอาด้านแหลมส่งให้ผู้ใหญ่
ชอบดำใช่ไหมคะ
เห็นไหมคะ
แหลมๆไม่ชอบ อุ้ยไม่เสยระวังนะครับ โอ้ย ต้องปอกด้วยเหรอคะ
บอกสิคะใครจะกินทั้งเปลือกแบบนี้
ทำไมต้องหั่นด้วยอะคะ
หั่นเท่านี้ หั่นเท่านี้หั่นเท่านี้ แล้วก็หั่นต่อ นี่นี่เห็นไหมคะเสร็จแล้วก็จัดการหย่อนเดี๋ยวเราก็ดูว่า มันใช้ได้หรือยังใช่ไหมคะ
ใช้ได้เยอะค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ตายแล้วแสดงว่าใช้ได้แล้วยกมาเร็วๆเอารีบเลย
อุ้ย ใช่
นะคะ
อุ้ยตายแล้วนี่
เห็นไหม
อุ้ยใช้มือเลยเหรอคะ
ใช้มือค่ะ
ไปทำอะไรมาบ้างเปล่าคะ
เพิ่งออกจากอุ้ยแม่อุ้ยแม่
โอ้ย <laughs> เวรกรรมมันมีจริง <laughs> มันน่าจะกระเด็นโดนใส่ปากเนาะ <laughs> ไม่น่าโดนมือค่ะ <laughs> ปาก <laughs> ทำนะค่ะ เอาเลยค่ะวิ่งเดือด <laughs> มันน่าจะกระเด็นโดน
เสร็จเรียบร้อยแล้วเธอแม่การะเกด
ค่ะไม่ปลิก
ข้าวเหนียวมูนอัญชันกล้วยหอมทอด
เข้าใจค่ะ
ถามจริงๆเถอะ
อะไรคะ
พูดแบบปกติแบบแมนๆคุยกันอะพูดได้ปะ
ถ้าอาจารย์พูดกับหนูได้หนูก็พูดกับอาจารย์ได้อะ
เอ้ยผู้ชายปะ
ครับผมก็ผู้ชายอะครับ
เริ่มใหม่ต้องลอยหน้าลอยตาพูดปกติไม่ได้ไง
ดูท่าทาง อาจารย์นั่นแหละค่ะถามตัวเองดู
เปล่าไม่เคยเลยอย่าดิฝ่า
เหรอครับสาบานไหมครับสาบานไหม
อย่าอ้อยกมือยังไม่สนิทเลยอย่า
ครับผมสาบานได้ว่าผมเป็นผู้ชายผม
แน่ใจ
เป็นผู้ชายสาบานได้
แน่ใจ ตกลงผู้ชายจริงๆอะ
ครับผม
อะไรอะแล้วทำไมต้อง อ๋อ
เมื่อกี้บอกไม่ดึงไง <laughs> คนเราโอ้โหโตๆกันแล้ว โอเค
เออฉันว่าแบบนี้ดีกว่านะเธอ
ครับผมครับผม
ผู้หญิงก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ว่าเธอหรอกเราพวก น่ารักอ่ะ
โอเคค่ะครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคเราก็จะรับประทานข้าวเหนียวกันนะคะ
ได้ค่ะ
อรชรวันนี้มาทำกับข้าวครัวฉันเธอสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
นี่
และได้ความรู้ด้วยนะคะ
นะฉันก็หยอดกะทิอ่ะ
โอ้ย ขอกะทิเยอะๆนะคะ เน้นกะทิค่ะ
เดี๋ยวเอาไปลังหนึ่งค่ะ
<laughs> จะไป
แล้วก็โรยค่ะเห็นไหมคะ
อะไรกันนั่นน่ะ
งา เวลาเสิร์ฟ
งาช้าง โอ้ย ดูสิเวลาทำอาหารดูสิหน้าตาอาหารหน้าตาดีดีแต่เวลาหน้าตาตัวเองไม่เห็นดีอย่างนี้เลยอ่ะ
อ้าว
ห
ตกลงจะกินไหม
นูพูดถึงหน้าหนู หนูว่าอาจารย์เหรอ
อ่ะทานเลยค่ะ
หนูเคยว่าอาจารย์นี่แหละ
ไม่เคย
ค่ะ ไม่ดูหน้าตัวเอง
นี่ต้องกินอย่างนี้นี่ต้องอย่างนี้
ทำไงครับ
กล้วยแล้วก็ข้าวเหนียว
กล้วยแล้วก็ข้าวเหนียวใช่ไหมคะ อุ้ย
กล้วยน่ากินเนาะ
น่ากินค่ะ
เห็นไหม
แต่หนูไม่ชอบเละๆหนูชอบแข็งๆอะค่ะกล้วยอะค่ะ
เข้าปากก่อนแล้วกันแล้วค่อยพูด
ทานค่ะ
ชนช้อน
ไม่น่าชนเลย เป็นทั้งชาตินี้ชาติหน้าคงไม่เลิกเป็นแน่ ได้ชนกันแล้ว กรอบนอกนุ่มใน
ก็ไม่รู้สินะ
ก็
แล้วแต่
หัดรู้มั่งสินะก็ที่บอกเนี่ยค่ะ
ก็แล้วแต่จะคิด พูดสิ
อร่อยมาก
เอาล่ะวันนี้คุณผู้ชม
อร่อยค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะ
โอเคค่ะ
อรชรที่เธอมาเข้าครัวกับเราอย่างสนุกสนานโอกาสหน้าเราเชิญมาเธอมาอีกนะ
ทานเลยค่ะ
ใช่
อร่อยนะคะเนี่ย
จะได้ไหม แล้วมันไม่พูดให้มันดูน่ากินอ่ะ
ก็ดูหน้าแต่ละคนสิน่ากินไหมนะ นี่อร่อย สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็สาระอีกมากมายด้วยเมนูอาหารที่อาจารย์ก็ทำให้ทานด้วยก็คืออร่อยอะค่ะชอบมากค่ะถ้ามีโอกาสได้มาอีกแล้วก็ชอนอะอยากจะให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ย ทำเมนูแซ่บๆให้ชอนทานแบบเพราะชอบครับฝีมืออาจารย์นี่คงจะสุดยอดน่าดูเลยค่ะ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ